สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนให้ทุกคนทำร้านค้าเพจค่ะอ่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าร้านค้าเพจทำยังไงนะคะ นี่ค่ะ ร้านค้าที่ทุกคนเห็นนะคะ อันนี้เป็นมุมมองของแท็บเล็ตนะคะ มันก็จะคล้ายๆกับเดสก์ท็อปเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นมุมมองของ สมาร์ทโฟนหรือว่ามือถือเนี่ย มันจะมองเห็นเป็นสีภาพใหญ่ๆเลยนะคะ อ่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ดาจะให้ดูมุมมองของคนทั่วไปนะคะ ที่เขาเห็นเพจเราเนี่ย ถ้าเราสร้างร้านค้าไว้เนี่ย เขาจะเห็นแบบไหนเนี่ยค่ะ เข้ามาที่หน้าแรกปุ๊บ เขาจะเห็นเลยว่าร้านค้าเพจของเราเนี่ยมีอะไร มีอะไรขายบ้าง พูดง่ายๆ ก็คือเขาจะเห็นร้านค้าก่อน แล้วเขา แล้วเขาถึงจะค่อยมาเห็นตัวพวกคลิปวิดีโอหรืออะไรต่างๆที่เราทำไว้นะคะ กดเข้าไปเลยนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ให้ทุกคนเห็นบาร์ เห็นบาร์ทั้งฝั่งซ้ายมือของตัวเองไหมคะ มันจะมีคำว่าร้านค้าเห็นไหมคะ ติ๊กไปตรงร้านค้าค่ะ อันนี้ดาทำในเวอร์ชันเดสก์ท็อปนะคะ ถ้าทุกคนทำในมือถือนะคะ ทุก ทุกคนเข้าไปที่ Google Chrome เนาะ แล้วก็ขอเวอร์ชันเดสก์ท็อป ทุกคนก็จะเห็นหน้าตาเหมือนของดาเลยนะคะ คลิกเข้ามาตอนแรกนะคะ ทุกคนจะเห็นคำว่า สร้างร้านค้าของคุณนะคะ เขาก็จะถามเราเกี่ยวกับมาตรฐานชุมชนของ Facebook นะคะ เรากดยอมรับนะคะ เสร็จแล้วดำเนินการต่อ กดดำเนินการต่อแล้วนะคะ เขาจะถามว่า เออ ถ้าสมมติมีลูกค้าเนี่ยมาซื้อของเราเนี่ย เออ จะให้เลือกจ่ายแบบไหน จะพาเขาไปเว็บไซต์อื่นไหม หรือไม่ให้จ่ายเงินใน inbox อะ เราก็เลือก ส่งคำสั่งซื้อเข้ากล่องข้อความติ๊กนะคะ ดำเนินการต่อนะคะ สกุลเงินเป็นอะไรนะคะ แล้วแต่เลย ตั้ง ตั้งค่าสกุลเงินของดา ตั้งค่าเป็นสกุลเงินไทยนะคะ เป็นค่าเงินบาท กดบันทึกนะคะ เห็นไหมคะ พอกดบันทึกเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะพร้อมให้เราเนี่ยใส่ร้านค้าละนะคะ เลื่อนฟีดขึ้นมาค่ะ ให้กดคำว่าเพิ่มสินค้า อ่า พอกดคำว่าเพิ่มสินค้าเห็นไหมคะว่า เขาจะมีหลอกให้เราใส่เลยนะคะ อันดับแรกนะคะ เริ่มจากใส่รูปนะคะ ตั้งชื่อ แพ็กเกจโปรโมชั่นใส่ราคา อ่ะ เดี๋ยวโค้ชดาจะใส่ให้ดูทีละขั้นตอนเลยนะคะ เราสมมติว่าเราแต่งรูปโปรโมชั่นของเราไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ติ๊กไปตรงเพิ่มรูปนะคะ พอติ๊กไปตรงเพิ่มรูปปุ๊บ เลือกไฟล์ค่ะ ไฟล์อันนี้ดาจะเลือกไฟล์จากคลังแกลเลอรี่ที่ดาแต่งไว้เนาะ กดเข้าไปค่ะ กดเข้าไป เข้าไปดูในอัลบั้ม อ่ะ สมมุติว่าดาเลือกโปรโมชั่นนี้นะคะ ซื้อสองแถมหนึ่งนะคะ เสร็จสิ้น เห็นไหมคะ รูปมาละ รูปมาแล้วนะคะ ก็กดใช้รูปภาพ แน่มาแล้วค่ะ รูปมาแล้วนะคะ คุณจะเพิ่มรูปกี่รูปก็ได้นะคะ ดาใส่รูปรูปเดียวเนาะ ชื่ออะไรอ่ะ อ่า อันนี้เป็น แพ็กเกจกาแฟ เพื่อสุขภาพ อ่า ดาตั้งเป็นชื่อนี้เนาะ อ่า เสื้อสุขภาพนะคะ ถัดมานะคะ ราคาเท่าไหร่ ใส่ตะใส่ราคาเลย สมมติว่าราคาเต็มจริงๆแล้วอ่ะ มันอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท แต่โปรโมชั่นช่วงนี้กำลังลดราคาใช่ไหม คุณจะลดราคาให้เหลือเท่าไหร่ ติ๊กค่ะ เห็นไหม มันจะมีช่องให้เราใส่ลดราคาว่าจะลดราคาให้เหลือเท่าไหร่นะคะ เสร็จแล้วใส่คำอธิบายสินค้าไปค่ะ กาแฟนี้เป็นกาแฟอะไร กาแฟเพื่อสุขภาพ สมมติว่าถ้าใครมีแพ็กเกจโปรโมชั่นอะไรหรืออะไรเงี้ย ให้ใส่รายละเอียดของตัวเองเลยนะคะ เสร็จแล้วอย่าลืมกดแชร์ลิงก์นี้บนเพจของคุณนะคะ มีในสต็อก เป็นสาธารณะนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็กดเพิ่มสินค้านะคะ อันนี้คือดาใส่ยังไม่ครบเนาะ ถ้าเกิดใส่เพิ่มสินค้าปุ๊บ มันจะ มีข้อมูลให้เราครบถ้วนเลยนะคะ เสร็จแล้วอย่าเพิ่งตกใจถ้าเกิดว่า เออกดเพิ่มสินค้าไปแล้วมันจะยังไม่ปรากฏที่หน้าเพจ Facebook อะค่ะ เขาจะตรวจสอบก่อนว่าสินค้าที่เราวางขายเนี่ยถูกมาตรฐานชุมชนไหม มันจะใช้หลักการตรวจเดียวกันกับยิงแอดโฆษณาเลย ภาพโป๊เปลือย หรือว่าผิดมาตรฐานชุมชนปุ๊บ เขาจะแจ้งบอกเลยว่าไม่อนุมัตินะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเคค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ช่วยแชร์กันออกไปให้เพื่อนๆ พี่น้องออนไลน์ของเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ